สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูบุ๋มนะคะ
และครูฟางค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องต้นไม้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อพวกเรามากเลยนะคะ เพราะต้นไม้เป็นสิ่งที่มีชีวิต ที่ต้องการอาหาร อากาศ น้ำ ต้องการที่อยู่อาศัย และก็สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยค่ะ ครูฟางคะครูฟางทราบไหมว่าถ้าเกิดโลกของเราไม่มีต้นไม้เลยอ่ะครูฟางว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะถ้าโลกของเราไม่มีต้นไม้เลยครูฟางว่าทั้งสัตว์แล้วก็คนไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ได้นะคะครูบุ๋ม
ใช่ค่ะต้นไม้มีประโยชน์มากที่สำคัญมากๆก็คือต้นไม้เป็นหรือพืชเนี่ยนะคะเป็นผู้ผลิตอาหารให้กับทั้งมนุษย์และสัตว์ค่ะเราอยู่ไม่ได้จริงๆค่ะครูฟาง
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆมาพบกับครูฟางค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาทิตย์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันเอ่ย ถ้าเด็กๆไม่รู้งั้นครูฟางเฉลยเลยนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยต้นไม้กันค่ะ เด็กๆอยากเรียนแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ครูฟางจะพาเด็กๆมาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะว่าเด็กๆรู้จักต้นไม้อะไรกันบ้าง งั้นเราไปทบทวนความรู้เดิมของเด็กๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าต้นไม้ที่เด็กๆเห็นเนี่ยค่ะ คือต้นอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก งั้นเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ว่าคือต้นอะไร ค่ะ ต้นนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าต้นลีลาวดีนั่นเองค่ะ งั้นเราไปดูต้นต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ แล้วต้นนี้ล่ะคะเด็กๆ มีชื่อว่าอะไรคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าชื่อว่าอะไร ครูฟางเชื่อว่าเด็กๆรู้จักกันดีเลยค่ะ 1 2 3 ต้นมะม่วงนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันเลยนะคะ แล้วนี่ต้นอะไรคะเด็กๆที่เรานำลูกไปทำส้มตำกันนะคะ ครูฟางเชื่อว่าเด็กๆหลายคนต้องเคยกินส้มตำแน่ๆต้นอะไรคะเรามาตอบพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3ต้นมะละกอค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะไปดูต้นต่อไปกันเลยค่ะ ต้นนี้ต้นอะไรคะ1 2 3ต้นบัวนั่นเองค่ะ เราไปดูต้นต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นต้นสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆคิดว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรคะ ตอบพร้อมกันเลยนะคะ1 2 3ต้น กระเพรานั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเด็กๆได้รู้จัก ต้นไม้แล้วนะคะต้นไม้ที่ครูฟางนำมานะคะวันนี้ก็เป็นต้นไม้รอบๆบริเวณโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะเด็กๆหลายคนนะคะอาจจะคุ้นตากันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้ลักษณะรูปร่างของต้นไม้กันค่ะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะลักษณะรูปร่างของต้นไม้นะคะ คุณครูฟางให้เด็กๆสังเกตต้นไม้แต่ละต้นนะคะว่ามีลักษณะที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันคะเด็กๆใช่แล้วค่ะต้นไม้แต่ละต้นนะคะจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ บางต้นนะคะก็จะเป็นต้นไม้พุ่มเตี้ยบางต้นก็จะเป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่และบางต้นนะคะก็จะมีหนามด้วยนะคะเด็กๆซึ่งลักษณะรูปร่างของต้นไม้แต่ละต้นนะคะก็จะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของแต่ละพันธุ์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ต้นไม้ลักษณะรูปร่างของต้นไม้กันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฟางก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้กันแล้ววันนี้คุณครูฟางมีกิจกรรมมาให้เด็กๆและผู้ปกครองได้ทำร่วมกันด้วยค่ะนั่นก็คือให้เด็กๆและผู้ปกครองเพาะเมล็ดพืชร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพืชอะไรก็ได้ค่ะเด็กๆและอย่าลืมวาดภาพบันทึกการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่ตัวเองเพาะด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูทั้งสองท่านก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ